109 อัลสตอม
โปรดทราบ ที่นี่สถานีชุมแสง ที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสง
4146
ก่อนลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน นำลงให้ครบถ้วนในช่องขบวนรถเข้าเทียบชาน
4146 อัลสตอมนะครับ 109 มีรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปหนึ่งคันนะครับ มันจะช้าเพิ่มตรงที่เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นนะครับ แล้วก็เอาของขึ้นนะครับ รถไฟก็สามารถขนส่งสินค้าได้นะครับ แล้วแต่ว่าเขาจะกำหนดราคาเท่าไหร่ อย่างมอไซค์ก็ตก 1,000 มั้ง ถ้าเป็นกล่องเนี่ยประมาณไม่ถึงพันก็แค่หลักร้อยนะฮะ กล่องส้มอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็ทั่วๆ ไปนะครับ เวฟ ยามาฮ่า อะไรต่างๆ นานา ได้หมดทุกชนิดครับ อีก 2 วันจะถึงงานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับ งานจะเริ่มวันที่ 7 ถึง 12 ธันวานะครับ วันที่ 9 นะครับ จะอัญเชิญองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่จากศาลเจ้าชั่วคราวนะครับ ตรงสถานีรถไฟ แห่รอบตลาดชุมแสงครับ ฝั่งตลาดแล้วก็ไปริมน้ำ แล้วก็ไปตรงโลตัสนะครับนะ คนขับรถไฟโดยส่วนใหญ่เนี่ย คนขับรถไฟโดยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะครับ ผู้หญิงเราแทบไม่ค่อยเห็นนะครับ ปพห. สีส้ม ช่วงนี้จะเห็น 109 พ่วงสีเนี้ยบ่อยนะครับ สีน้ำเงินไม่ค่อยมี คนเหมือนดูโล่งๆ นะ สวยงามฮะ 109